ก็สวัสดีครับ FC รถ 2 จังหวะครับวันนี้ ภาพที่ท่านเห็นนะครับก็คือรถ Serpico 150 นะครับ ตัว Double S มาจากตัวกล่องเล็กนะครับ เกิดดราม่าขึ้นนะครับในกลุ่มคาวาซากิ 150 FC ครับ สืบเนื่องจากมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งครับ ได้ซื้อรถคันนี้มานะฮะในราคาประมาณ 50,000 บาทครับ ด้วยที่ดูภาพนะครับอย่างเดียวแล้วปรากฏว่า ภาพมันสวยเตะตาครับ มันดูเดิมๆดีนะครับ ก็เลยทำการตกลงซื้อมาในราคา 50,000 บาท แต่ปรากฏว่านะครับซื้อมาแล้วมาเปิดดูภายใต้ชุดสีครับ แล้วมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นครับ FC ครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่ารถคันนี้เจ้าของไม่ได้ไปดูรถตัวจริงนะฮะเห็นในเฟซถูกใจซื้อเลยส่งเลยครับ แจ็คพอตแตกเลยฮะมาดูภาพกันครับว่ามีอะไรบ้างฮะสังเกตนะครับ ชุดโครงนะฮะคล้ายๆกับรถชนมาแล้วทำการแต่งใหม่ฮะแล้วมันไม่เนียนครับ แล้วชุดโครงบางจุดก็ยังมีรอยฉีกครับจากแรงนะฮะน่าจะเป็นแรงที่เกิดจากการชนมานะครับ นี่ครับถ้าเราสังเกตนะครับ มันจะมีรอยปะรอยเชื่อมนะครับ ซึ่งมันไม่เนียนเลยนะครับ และที่สำคัญครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องมาเป็นโนสีนมข้นครับ เรารู้กันนะครับว่าน้ำเข้าเครื่องแน่ๆฮะนี่แหละครับ ปัญหาของการซื้อรถแล้วไม่ได้ไปดูด้วยตานะครับ ขอฝาก FC นะครับขอฝากคนที่ต้องการเล่นรถตระกูลนี้นะครับ KR Victor และ Serpico ครับ ซึ่ง Serpico กระแสกำลังมาแรงนะฮะ ใครจะไปซื้อนะครับนะไปดูตัวรถด้วยตนเองนะฮะ พาผู้เชี่ยวชาญไปดูด้วยจะดีนะครับ ไปดูว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะฮะ เพื่อจะได้รถที่สภาพเหมาะสมกับราคาครับ แล้วเราก็จะได้มีความสุขในการขับขี่ครับอ้าวขอบคุณสำหรับการชมคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ